ดีจ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้า อาหารจานด่วนพี่น้อง ผัดผักใส่เนื้อเป็ดเนาะค่ะ นี่ค่ะ ผัดผักรวมมิตรใส่เป็ดค่ะพี่น้อง มาจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้า กินข้าวนำกันพี่น้อง อาหารจานด่วนค่ะ ง่ายๆจานเดียวเนาะค่ะพี่น้อง วันนี้มีเพิ่นมากินข้าวนำเพิ่นก็สิเว้าแทรกจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะบ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะหลายมื้อแล้วเพราะว่ายากค่ะเฮ็ดกับข้าวให้อั่นฝรั่งกินอยู่เนาะจ้าพี่น้อง อันนี้คือผัดผักรวมใส่เนื้อเป็ดเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง มาจ้ามากินข้าวนำกันแซ่บๆ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เขาเจ้ารวมญาติที่จะมากินกาแฟเนาะค่ะเนาะพี่น้องมื้อวานมากินข้าวมื้อนี้ก็สิมากินกาแฟร่วมกันอีกเนาะจ้าพี่น้อง ยายก็บ่ ได้เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ก็เลยเฮ็ดกับข้าวกินสบายสบายเพราะเขาเจ้ามากินแต่กาแฟเนาะจ้า ร้อนๆจานด่วนๆเนาะค่ะแซ่บเด้พี่น้องแซ่บอยู่เด้จ้ะ คลิปนี้ยายก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าขอเวลากินข้าวคือเก่าจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีค่ะ